จับตาลิซ่าอาจเซ็นสัญญาค่ายระดับโลกหลังผู้บริหารฟอลไอจี ลิซ่าอาจโกอเมริกา ยังคงเป็นที่ติดตามและจับตามองอย่างต่อเนื่อง กับประเด็นสัญญาของไอดอลสาว ลิซ่า แบล็คพิงค์ กับ YG Entertainment ที่แว่วๆมาว่าหมดลงไปแล้ว แต่ยังไม่ชัดเจนว่าตกลงเธอและเพื่อนๆ วงแบล็คพิงค์จะต่อสัญญาออกไปกับต้นสังกัดเดิมหรือไม่ ข่าวลือล่าสุดเปิดเผยว่า มีโอกาสที่ลิซ่า แบล็คพิงค์จะเซ็นสัญญาครั้งใหม่กับค่ายโคลัมเบียเรคคอร์ด หลังชาวเน็ตตาดีพบว่า เจนนิเฟอร์ มัลโลรี CEO ของโคลัมเบียเรคคอร์ด ได้ติดตามลิซ่าในไอจี รวมไปถึงผู้จัดการฝ่ายการตลาดดิจิทัลของโคลัมเบียเรคคอร์ด ก็กดติดตามลิซ่าเช่นกัน ซึ่งเป็นเพียงสมาชิกแบล็คพิงค์คนเดียวที่ติดตามในไอจี ชิก้าจะติดตามนักร้องจากโคลัมเบียเรคคอร์ดเท่านั้น ยกเว้น บิลลี่ ไอลิช อย่างไรก็ตามประเด็นนี้ยังไม่มีการยืนยันออกมาจากฝ่ายไหนทั้งสิ้นว่าจริงหรือไม่